เชื่อหรือไม่นะครับ2กระป๋อง100นิดๆเอ้าสเปรย์อยู่ไหนนี่อยู่ วิ่งไปแต่ไกลเลยโอเคนะนี่ตัวนี้เลยนะครับไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเปื้อนมือนะท่านใดที่แบบเฮ้ยเงายางมันยังไม่สวยอะนะครับเช้าๆนะ ฉีดเลยนะครับฉีดแล้วทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวผมดูล้อที่ผมฉีดไปแล้วข้างหลังนะครับเนี่ยมันจะขจัดคราบได้อย่างโอเคเลยนะข้างในนะ เนี่ยนี่แค่นี้เลยนะครับไม่ต้องเปื้อนมือนะครับไม่ต้องไปขัดมันนะครับ เดี๋ยวมันจะดูดซึมอะไรเนี่ยนะครับกระป๋องหนึ่ง ราคาก็จัดโปรด้วยนะครับตัวนี้นะครับ2กระป๋อง100นิดๆเองนะครับโอเคนะท่านใดลองกดโค้ดดูนะครับกดโค้ดยิ่งถูกใหญ่นะครับเดี๋ยวช่างชินปักพิกัดไว้นะเดี๋ยวมาดูล้อหลังนี่เลยนะนี่ล้อหลังนี่ที่ฉีดไว้แล้วนะมันจะไม่ได้เงาแวบนะแต่มันเงาแบบด้านๆแล้วมันสะอาดขึ้นนะครับสวยนะครับฉีดคอนโซลก็เยี่ยมเลยนะครับท่านใดกำลังมองหากดสั่งจิ้มที่ตะกร้าราคาเบามากนะครับจัดโปรอยู่3วันนะโอเคนะครับสวยๆนะครับก่อนไปทำงานไม่ต้องเช็ดให้เปื้อนมือนะครับโอเคครับ ใส่ทั้งที่กล้าจิ้ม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 โอเคครับ